เป็นกรดไหลย้อนแล้วห้ามกินอะไร เมนูอาหารอะไรที่ทำให้เป็นกรดไหลย้อนมากขึ้น มาดูกันครับ เริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ นม ไขมันสูงๆ อาหารพวกนี้ย่อยยากทำให้ภาวะกรดไหลย้อนเป็นมากขึ้น ต่อมาเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนผสมเยอะๆ เช่น ชา กาแฟ หรือน้ำอัดลม สองสิ่งนี้จะมีคาเฟอีนกระตุ้นให้กรดในกระเพาะออกมามากขึ้นทำให้มีภาวะกรดไหลย้อนเป็นมากขึ้นครับ รวมถึงแอลกอฮอล์ สุรา เบียร์ ไวน์ต่างๆ ด้วยทำให้กรดไหลย้อนเป็นมากขึ้นครับ นอกจากนี้ช็อกโกแลตยังกระตุ้นทำให้เกิดกรดไหลย้อนเป็นมากขึ้น รวมถึงของอาหารทอดๆ อาหารมันๆ พวกนี้ย่อยยากทำให้กรดไหลย้อนเป็นมากขึ้น และเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะเนื้อวัวเนื้อหมูติดมันเหนียวๆทำให้กรดไหลย้อนเป็นมากขึ้นครับ อาหารที่ย่อยยากๆ รับประทานมากๆ ท้องอืด อาการกรดไหลย้อนก็เป็นมากขึ้นเช่นกัน เริ่มต้นด้วยอาหารทอดๆนะครับ เนื้อสัตว์ติดมัน อาหารที่มีส่วนผสมของกะทิ ผักดิบๆ ผักสดๆ ที่ไม่ได้ผ่านความร้อน มันจะทำให้ท้องอืด และกรดไหลย้อนเป็นมากขึ้น รวมถึงถั่วด้วยครับ ถั่วต่างๆ อาหารที่มีใยไฟเบอร์ อาหารที่มีใยอาหารสูงๆ จะทำให้ย่อยยาก ท้องอืด อาการกรดไหลย้อนเป็นมากขึ้นได้ สรุป 6 กลุ่มอาหารต้องห้าม เมื่อป่วยเป็นกรดไหลย้อนแล้ว ห้ามกินอาหาร 6 กลุ่มนี้ อาหารกลุ่มแรกคืออาหารที่มีแก๊สเยอะๆครับ โดยเฉพาะอาหารรสจัด เปรี้ยวจัด เผ็ดจัด รวมถึงถั่ว น้ำอัดลม ชา กาแฟ โซดาด้วยนะครับ 2. อาหารกลุ่มไขมันสูงๆ เช่นของทอดๆ ของมันๆ กะทิ นม เนย ชีส ช็อกโกแลต ไอศครีม ไขมันจากสัตว์ ทำให้เกิดกรดไหลย้อนมากขึ้นครับ กลุ่ม 3 อาหารหมักดอง เช่น ปลาร้า หน่อไม้ดอง กิมจิ ผักกาดดอง ผลไม้ดอง ผลไม้แช่อิ่ม ซูชิที่มีผักดอง ก็ทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนมากขึ้น กลุ่ม 4 คือ ผักที่มีกรดแก๊สมากๆ เช่น ผักดิบๆทุกชนิดที่ยังไม่ต้ม พริก กระเทียม พริกไทย หอมแดง เปปเปอร์มินต์ รวมถึงสาระแหน่ด้วยนะครับ 5. ผลไม้ที่มีกรดมากๆ เช่น ผลไม้รสเปรี้ยวๆ ส้ม องุ่น มะนาว สับปะรด รวมถึงมะเขือเทศ หรือน้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆจัดๆ ก็ทำให้กรดไหลย้อนเป็นมากขึ้นครับ และสุดท้ายกลุ่ม 6 ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ เหล้า สุรา ไวน์ ค็อกเทล หรือเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ทุกชนิด กระตุ้นให้เป็นกรดไหลย้อนมากขึ้นครับ สรุปอาหาร 6 กลุ่มที่ห้ามกินในคนที่เป็นกรดไหลย้อน คืออาหารที่มีแก๊สเยอะ อาหารที่มีไขมันสูง อาหารหมักดอง อาหารที่มีกรดแก๊สเยอะ ผลไม้ที่มีกรดเปรี้ยวเยอะๆ รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอครับ จากใจหมอย้งครับ